ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิด ทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ถ้าราศีธนูคนใดกำลังเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้หายไวๆนะคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ และไพ่โรแมนติกทาลอตประจำเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีธนูได้แก่
Two of Pentacles, Ten of Swords, Eight of Wands, Ten of Pentacles, King of Chalices, Death, Nine of Swords, Three of Wands, The Fool, Five of Swords, and the Emperor.
คุณผู้ชมคะ จริงๆแล้วผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีมานานแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนไม่กล้าเปิดเผย เพราะเป็นเรื่องน่าอายและกลัวว่าสังคมจะไม่ยอมรับ แต่ปัจจุบันก็กล้าเปิดเผยมากขึ้น แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ความกล้าที่จะเปิดเผยให้สังคมได้รู้ว่าตัวเราเป็นโรคซึมเศร้า แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และผู้ที่อยู่รอบข้างต้องเข้าใจอาการและรู้วิธีในการเยียวยาบำบัดจิตใจผู้ที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หนังสือในมืออาจารย์อาจจะช่วยให้คุณผู้ชมได้เข้าใจโรคซึมเศร้ามากขึ้น ผู้เขียนคือนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์ ลองหามาอ่านดูนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านเนื้อหาบางส่วนในหนังสือเล่มนี้ เพื่อเกริ่นให้คุณผู้ชมได้รู้จักหนังสือเล่มนี้ นายแพทย์ประเสริฐเขียนไว้ว่า การตรวจสภาพจิตของผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้า นี่คือปัญหาใหญ่ของคนรอบข้าง เพราะคนรอบข้างไม่ได้รู้สึกด้วย จึงมักมีคำพูดประเภท อย่าคิดมาก คิดเอาเองหรือเปล่า เข้มแข็งหน่อยสิ อย่าอ่อนแอเกินไป หัดปล่อยวางบ้าง เหล่านี้เป็นคำพูดที่ไร้ความหมายตั้งแต่แรก เพราะผู้ป่วยกำลังป่วยด้วยโรคซึมเศร้า และสวมรอยบทบาทผู้ป่วย อาการที่เกิดขึ้นทั้งหมดในจิตใจของเขาเป็นของจริง มิใช่คิดมาก คิดเอาเอง ไม่เข้มแข็ง อ่อนแอ หรือไม่ปล่อยวาง สมมุติว่าผู้ป่วยคิดมาก คิดเอาเอง ไม่เข้มแข็ง อ่อนแอ หรือไม่ปล่อยวาง ทั้งห้าประการนี้ล้วนเกิดขึ้นเพราะเขาเป็นโรคซึมเศร้าทั้งสิ้น หมายความว่าถ้าเขาไม่เป็นโรค เขาจะไม่มีอาการเหล่านี้ ดังนั้นอาจารย์อยากให้คุณผู้ชมตระหนักว่าหากว่าคุณป่วยเป็นโรคซึมเศร้า คุณต้องคำนึงถึงคนรอบข้างด้วย หากว่าคนรอบข้างเขาไม่มีวุฒิภาวะมากพอที่จะมารองรับอาการโรคซึมเศร้า อาทิหากว่าคนรอบข้างมีภาวะป่วยโรคจิตเภท เป็นโรคใดโรคหนึ่ง เช่น โรคจิตเภทไบโพล่า หรือโรคจิตเภทหลงตัวเอง หรือโรคจิตเภทฮิสทีเรีย หรือโรคจิตเภทตื่นตระหนก หรือโรคจิตเภทความผิดปกติทางบุคลิกแบบก้ำกึ่ง แน่นอนคนรอบข้างเขาก็มีปัญหาเช่นกัน กลายเป็นว่าคนป่วยกับคนป่วยมาอยู่ด้วยกัน นั่นแหละจึงทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา ที่เรียกว่าความสัมพันธ์เป็นพิษ หรือ toxic relationships ดังนั้นอาจารย์จึงอยากให้คุณผู้ชมลดอารมณ์ความโกรธโมโห แล้วหันมาสำรวจ วิเคราะห์ พฤติกรรม อารมณ์ของตัวเอง ให้ได้เข้าใจตัวเองให้มากที่สุดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยหาวิธีแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น หากว่าคุณผู้ชมสนใจหาหนังสือนี้มาอ่าน จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆเลยค่ะ พอดีว่าอาจารย์มีหนังสือเล่มนี้เพียงแค่เล่มเดียว ก็เลยไม่มีแจกคุณผู้ชมยิ่งอยู่ในช่วงสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ แทนที่คุณจะเสียเวลาไปกับการเขี่ยหน้าจอมือถือเล่น แล้วดูในเรื่องที่มันยั่วยุกิเลสตัณหาราคะ สู้เอาเวลามานั่งอ่านหนังสือ เพื่อให้คุณมีสมาธิ เพราะการอ่านหนังสือเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งค่ะ หนังสือทุกเล่มจะเป็นครูและเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณค่ะ หนังสือจะช่วยให้คุณเปิดโลกทัศน์ได้กว้างไกลมากๆ เอาล่ะ เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ เรื่องมีอยู่ว่า รักครั้งนี้ของชาวราศีธนู คุณอุตส่าห์หมายมั่นปั้นมือและปักใจแล้วว่าคนคนนี้คือรักแท้ และอยากให้ความรักครั้งนี้มั่นคงยืนยงตลอดไป แม้ว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คนดีเลิศแต่คุณก็รักของคุณ คุณพยายามมองข้ามในส่วนที่เสียของเขาไป และมองในส่วนที่ดีเอามาหักกบลบหนี้ พอชั่งน้ำหนักดูแล้ว คุณก็พอใจในคุณสมบัติของเขา และดีใจที่เราได้รักกัน ระหว่างทางของความสัมพันธ์ก็มีปัญหามาเป็นละลอกละลอก แต่คุณก็ใช้ความอดทน และมองความรักไปในทางด้านบวกอยู่เสมอ ประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้มาจนถึงวันนี้ แต่วันนี้คนรักทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ ความเจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องนี้ ราวกับว่าเหมือนคุณโดนเขาทรยศหักหลังเลยทีเดียวค่ะ คุณไม่คิดเลยว่าเขาจะทำกับคุณได้ถึงขนาดนี้ มันไม่น่าเกิดขึ้นเลย จากที่คุณเคยมองความรักไปในทางด้านบวก แต่วันนี้คุณต้องมานั่งคิดทบทวน ว่าที่ผ่านมาคุณมองเขาดีเกินไปใช่ไหม ความเจ็บช้ำน้ำใจมันเอ่อล้นจนถึงขั้น ไม่อยากจะมองหน้าเขาค่ะ คุณก็อดไม่ได้ที่จะถามตัวเองว่าเรื่องนี้มันสาหัสสากรรจ์มาก คุณจะมองข้ามไปได้ไหม ถ้าหากว่าคุณมองข้ามไปไม่ได้ มันจะเป็นแผลในใจคุณตราบนานเท่านานเลยค่ะ หากว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะร้างลาเลิกรา แน่นอนคุณรู้ดีว่าจะทำให้คุณทุกข์ใจเหมือนตายทั้งเป็นเลยทีเดียว ดังนั้นคุณจะพยายามกอบกู้เอาความสัมพันธ์ที่ดีแต่เก่าก่อนกลับคืนมาให้ได้ แน่นอนตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง ทั้งสองฝ่ายจะต้องมาร่วมมือกัน เก็บกู้เอาความสัมพันธ์ที่ดีกลับคืนมาให้ได้ ในสถานะของการคบกัน สุดแล้วแต่วิถีชีวิตของชาวราศีธนูแต่ละคนนะคะ หากว่าชาวราศีธนูที่อยู่ในสถานะแต่งงานแล้ว คุณก็คำนึงถึงสถาบันครอบครัวที่ได้ก่อร่างสร้างกันมาอย่างเป็นปึกแผ่นแล้ว แน่นอนคุณก็เอาเรื่องนี้แหละเป็นสาระสำคัญ ในการย้ำเตือนให้เขาคำนึงถึงสถาบันครอบครัว ส่วนชาวราศีธนูที่อยู่ในสถานะเป็นคู่รัก คุณก็ตักเตือนตอกย้ำให้คนรักได้คำนึงถึงสายใยของความผูกพันแต่เก่าก่อน ว่าเราเคยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาก่อน หากคนรักตระหนักได้เช่นเดียวกับคุณ หวังว่าเขาจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น เพื่อกลับมาเป็นคนดีของคุณ แล้วรักเราก็จะกลับมาเหมือนเดิม แต่ทุกวันนี้เขายังไม่ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น จึงส่งผลให้ความสัมพันธ์ ตัวคุณเองนี่แหละ ที่ต้องเป็นฝ่ายทำใจเอาเอง แม้ว่าแต่ก่อนคุณอาจซ้อมมือมาแล้ว ฝึกจัดการกับปัญหาต่างๆมาบ้างแล้ว แต่วันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นถือว่ามันหนักสาหัสมาก ดังนั้นจำเป็นต้องปรับเลเวล อี คิว ให้สูงขึ้น ทั้งการใช้หลักการจิตวิทยาและธรรมะ เพื่อเยียวยารักษาใจตัวเอง และควบคุมสติให้ได้ ถือได้ว่าชาวราศีธนูเจอปัญหาปราบเซียนเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อคุณได้ปรับเลเวล อี คิว สูงขึ้น จึงทำให้คุณคิดได้ว่าถ้าคุณสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ ข้ามผ่านพ้นสถานการณ์เลวร้ายนี้ไปได้ ถือว่าคุณเก่งมากๆเลยค่ะ เพราะถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะจบสิ้นความสัมพันธ์ไปแล้ว คงจะไม่ทนกับเรื่องนี้ ฉะนั้นต้องใช้คำพูดที่ว่า คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งมีสติสัมปชัญญะท่ามกลางปัญหา คือการที่คุณพยายามเอาตัวเองลอยอยู่เหนือปัญหาต่างๆให้ได้ คุณจะไม่ปล่อยให้เรื่องราวของปัญหานี้ ให้กลายเป็นมะเร็งเกาะกินหัวใจคุณ หากปล่อยให้ความทุกข์เกาะกินหัวใจ ก็เหมือนคุณตายทั้งเป็นค่ะ คุณตระหนักได้ว่าปัจจัยภายนอกคือคนรักคุณควบคุมเขาไม่ได้ในตอนนี้ แต่คุณสามารถควบคุมปัจจัยภายในคือตัวคุณเองให้มีสติท่ามกลางปัญหา ถ้าคุณมีวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ และพาตัวเองลอยอยู่เหนือปัญหา ก็จะเป็นสิ่งสะท้อนให้คนรักเขาได้ละอายใจ และคงช่วยให้เขาสำนึกผิดได้ ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า หัวใจชาวราศีธนูก็มีเลือดมีเนื้อนะคะ เมื่อใจคุณอ่อนล้ากับปัญหามากระทบหนักๆเข้าก็อดไม่ได้ค่ะ ที่คุณจะมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง คุณน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองว่าทำไมคนรักไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณบ้างเลย เขาจะไปหาใครที่สามารถอดทนกับเรื่องราวเลวร้ายได้เท่าคุณ สิ่งที่เกิดกับคุณณเวลานี้ บางครั้งคุณคิดว่าถ้าเป็นคนอื่นคงทนไม่ได้ คุณอาจโดนคนรอบข้างสบประมาทดูหมิ่นดูแคลนว่าทำไมคุณต้องทนเขาเหมือนคุณไม่มีทางไป และยิ่งคุณทนก็ยิ่งไร้ค่าลงทุกทีทุกทีทุกที จะสุขหรือทุกข์ก็ยอมให้เขาเป็นคนกำหนด ราวกับว่าเหมือนเขาเป็นเจ้าชีวิต โอ้โห เวลาที่คนเราอยู่ในสภาพจิตใจอ่อนแอ ก็จะมีความคิดไปในทางด้านลบต่างๆนานา แน่นอนส่วนใหญ่ความคิดด้านลบก็จะบั่นทอนจิตใจเราด้วยความคิดว่าสถานะของเราติดลบ เป็นคนที่ไร้ค่าไร้ความหมาย แล้วก็เฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่ชีวิตเราจะดีขึ้นเสียที เมื่อเราตกอยู่ในภาวะแบบนี้ จึงสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ต่อมาชาวราศีธนู หากว่าคุณตั้งปณิธานไว้ว่าคุณไม่ต้องการร้างลาเลิกรา ทุกๆวันคุณก็ประคับประคองความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ แม้ว่าคนรักยังคงสร้างปัญหาอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคุณจะต้องมี passion passion คือแรงปรารถนาความต้องการ ที่เป็นแรงผลักดันให้เราทะเยอทะยาน พยายามไขว่คว้าในสิ่งที่เราต้องการมาให้ได้ ในเมื่อว่าคุณได้วางจุดหมายปลายทาง ความรักครั้งนี้เอาไว้แล้วว่า คุณไม่ร้างลาเลิกรา คุณจะพยายามข้ามอุปสรรคปัญหานี้ไปให้ได้ แน่นอนคุณก็ขึ้นแท่นเป็นจักรพรรดิผู้สง่างามแบบนี้ค่ะ นี่คือไพ่จักรพรรดินะคะ พลังอำนาจของผู้ที่เป็นจักรพรรดิไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดทั้งนั้น ถึงจะมีบางวันที่เหนื่อยล้าอ่อนแรง แต่สุดท้ายพอได้สติก็รู้วิธีเยียวยาใจตัวเอง รู้วิธีแก้ไขปัญหา และขจัดขยะออกไปจากสมองได้ ไม่ยอมให้ปัญหาที่กำลังเผชิญ มีอำนาจเหนือใจตัวเอง และเมื่อชาวราศีธนูแข็งแกร่งเหมือนจักรพรรดิแบบนี้ มาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีธนูว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีธนู Make the effort เมื่อชาวราศีธนูมีความมุ่งมั่นที่จะเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้ แม้ว่ามันจะเป็นบททดสอบจิตใจขั้นเทพ คุณก็จะพยายามข้ามผ่านพ้นมันไปให้ได้ แน่นอนเทพคิวปิดจะเอาใจช่วยค่ะ ให้คุณนึกถึงการขึ้นบันได คุณก็ลองดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ บันไดของปัญหามันมีกี่ขั้น ซึ่งบันไดแต่ละขั้นคุณต้องเพิ่มเลเวลความอดทนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ความรักยิ่งใหญ่ครั้งนี้ มันต้องแลกมาด้วยความอดทนค่ะ เรื่องราวความหมายของไพ่ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูที่มีความมุ่งมั่น ที่จะเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้ แม้ว่าคุณจะเผชิญปัญหา แต่หากว่าชาวราศีธนูคนใด คุณมีทัศนคติมุมมองว่าไปจากเขาแล้วชีวิตคุณดีขึ้น ไม่เห็นจะต้องจมปลักอยู่กับเขา งั้นคุณก็ตัดสินใจ move on โดยไม่ต้องสนใจเนื้อหาของความหมายไพ่ในเดือนนี้ ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของชาวราศีธนู ที่ยังคงมีความมุ่งมั่นจะเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้นะคะ แน่นอนอาจารย์ก็จะอยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูเสมอนะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีธนูในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ